สวัสดีครับผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การต้อนรับพลตรีวัชรพงษ์จันหอมหัวหน้าชุดตรวจติดตามงานตามแผนงานโครงการนทพและคณะ ในโอกาสเดินทางมาตรวจติดตามผลการปฏิบัติงานตามแผนงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมและงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ โดยมีผู้บังคับบัญชาช่างพัฒนาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นผู้นำตรวจณตำบลขุริงอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรและตำบลกระแดะตำบลตะเคียนทองอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีและนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ